เห็นคิด คือนึกคำ ที่ท่องจำอ่านเรียนมา ฟังตามพิจารณา แล้วตีค่าว่าเข้าใจ รู้จริงต่างคิดเห็น คือรู้เน้นเห็นที่ใจ ปัจจุบันขณะใด ต่างเป็นไปเพื่อบอกความ ทุกสิ่งมีเกิดดับ ล้วนสลับในเหตุสาม อนิจจังของรูปนาม ปรากฏความไม่เที่ยงจริง ทุกขังให้เรียนรู้ จงตรองดู ล้วนกลอกกลิ้ง กลับเฉลยความเป็นจริง ในทุกสิ่งต้องเปลี่ยนแปลง อนัตตาความว่างเปล่า มีแต่เราหลงแก่งแย่ง เหตุสมมุติต่างแสดง วิมุตติแจ้งไม่มีจริง วิมุตติธรรม